สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาครับ รุ่นแรกครับ ผู้ชมผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อน้อย วัดธรรมศาลานะครับ มีทั้งเหรียญหล่อและเหรียญปั๊มนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับ ครับผู้ชมผู้ฟัง โปรด สังเกตและฟังไปด้วยกันทำความเข้าใจด้วยกันครับ นี่เป็นพิมพ์หน้าเสือนะครับ เขาเรียกกันตามคนที่เขาเล่นกันที่แรกนะครับ รุ่นแรกรุ่นที่เขาเล่นกันมาก่อนนะครับ พระหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานี่ครับ เป็นพระที่สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2400 กว่านะครับ ท่านต้องไปหาข้อมูลได้เองด้วยนะครับ ครับ ตามที่ผมรู้คร่าวๆนะครับ ประมาณ 249798 นะครับ แต่จะตรงหรือไม่นั้นท่านต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยสติและปัญญาของท่านเองด้วยนะครับ ผมก็ได้ ให้ข้อควรสังเกตตามที่ผมมีประสบการณ์เท่านั้นนะครับ คือการสะสมพระมานี่ก็เป็นใช้เวลาถึง40กว่า50กว่าปีครับ นี่ครับองค์นี้ก็ได้มาประมาณ20กว่าปีแล้วครับ ประมาณนะครับ ครับได้มานานครับ อยู่กับผมมานานครับใส่ตลับไว้ครับเดิมๆครับ พระเดิมๆสวยเดิมๆครับขี้เบ้าครับ ผมจะให้ข้อควรสังเกตกับทุกท่าน ที่เป็นสมาชิกติดตาม YouTube ผมนะครับ ดูคลิปของผมนะครับ ผมให้ข้อควรสังเกตที่ชัดๆนะครับนี่เขาเรียกว่าพิมพ์หน้าเสือนะครับเป็นรุ่นแรกครับ เป็นพิมพ์หล่อโบราณนะครับ ฟังและชมครับนี่ครับหล่อโบราณครับข้างบนครับชนวนเทครับมันล้นครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำไปเรื่อยๆครับ ให้ ท่านได้สังเกตและพิจารณาไปด้วยกันครับและชมครับชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจนะครับ พิจารณาอย่างมีสตินะครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเข้ามาครับพระรุ่นนี้มีของก๊อปเยอะนะครับ ของเก๊นะครับมีเยอะนะครับ ท่านต้องพึงระวังด้วยนะครับ นี่ครับถ้าอย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ ไม่ใช่แท้ที่ผมถืออยู่องค์เดียวนะครับ ถ้าเป็นพุทธลักษณะอย่างนี้นะครับการหล่อโบราณครับ เดี๋ยวผมจะให้ข้อควรสังเกตที่ชัดครับผมถ่ายให้ท่านดูก่อนครับ หมุนให้ท่านชม และชมและฟังอย่างเข้าใจครับนี่คือพิมพ์หน้าเสือครับ เขาเรียกว่าหลวงพ่อน้อยรุ่นแรกหน้าเสือครับ วัดธรรมศาลาครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับผมหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับ นี่ครับพิมพ์หน้าเสือครับหล่อโบราณครับท่านจะใช้ความสังเกตดีๆนะครับ คราบขี้เบ้าต่างๆนี่ครับการหล่อโบราณครับ นี่ครับดูนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับผมหมุนให้ท่านดูอย่างรอบๆเลยครับ พระผมชอบอยู่ใกล้ๆกล้องให้ท่านชมนะครับ ผมไม่ได้ถืออยู่ไกลๆให้ท่านดูชมนะครับ ผมให้คนที่เขาเป็นจริงๆนะครับได้พิจารณาครับว่าผมพูดทั้งหมดนี้มันใช่หรือไม่ ครับสัจธรรมเท่านั้นแหละครับความจริงครับ มันจะปรากฏอยู่ครับสักวันหนึ่งก็ต้องปรากฏครับ มุสามันก็ปรากฏครับ แต่ปรากฏแบบไหนครับแบบมุสาหรือแบบความจริงครับนี่คือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับคือด้านหน้าครับเป็นหน้าเสือครับเขาเรียกหล่อโบราณหน้าเสือนะมีทั้งปั๊มด้วยนะครับ เหรียญปั๊มครับเดี๋ยววันหน้าผมจะลงครับคลิปต่อไปครับ ครับจะดูต่อไปนะครับนี่เขาเรียกพิมพ์หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาหน้าเสือนะครับ ครับ จังหวัดนครปฐมนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับถ้าอย่างนี้ ของใครก็แท้ครับไม่ได้แท้องค์เดียวที่ผมถืออยู่นะครับ ฟังนะครับต้องทำใจให้เป็นกลางนะครับ ครับฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ดูอย่างเข้าใจครับผมจะพลิกเรื่องราวให้ท่านชมนะครับ ให้ท่านใช้ข้อความสังเกตท่านครับ และท่านใช้สติและปัญญาในการพิจารณาด้วยนะครับ ครับดูและชมครับนี่ครับคือหล่อโบราณครับคราบขี้เบ้าครับ ไม่ใช่มันเลี่ยนๆนะครับไม่ใช่ เงาๆอยู่นะครับพระมัน 60-70 ปีแล้วครับ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่คือพิมพ์หล่อโบราณครับนี่ยันข้างหลังครับผมจะหมุนให้ท่านดูครับ ผู้ชมผู้ฟังครับ ผู้ที่เป็นเนี่ยถ้ามีอย่างนี้เอามาลงครับ ครับดูให้เขาเข้าใจครับให้ผู้ชมและฟังครับ และช่วยทำกันทำประโยชน์ให้กับสาธารณะครับ เพื่อจะได้ไม่ถูกหลอกลวงต้มตุ๋นครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจครับผมไม่ได้ไปว่าใครนะครับ ดูครับ ภาพผมจะถ่ายทำให้ท่านดูชัดๆครับนี่คือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาครับด้านหลังนะครับนี่ครับหล่อโบราณครับคราบขี้เบ้าต่างๆนะครับขี้ไฟครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับชมกันด้านนี้ให้ชัดๆก่อนครับดูให้ชัดๆครับ ฟังให้ชัดๆครับนี่ครับรอยชนวนครับ มีทั้งด้านหน้าด้านหลังครับเพราะเขาเทครับเขาล้นครับ เขาล้นมันตรงนี้มันบริเวณชนวนครับ เดี๋ยวผมจะพาให้ชมครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปท่านไปชมด้านข้างครับดูและชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ผมจะไม่มุสานะครับ เอาความจริงมาสู่สาธารณะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่เขาอยากได้ของแท้ครับ ฟังและชม และทำความเข้าใจด้วยกันและพิจารณาอย่างมีสตินะครับ อย่าเชื่อฟังผมพูดอย่างเดียวนะครับ ต้องใช้สติและปัญญาในการพิจารณาด้วยครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี่มันใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็มาเล่นตามกันนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ให้ท่านปล่อยวางไว้นะครับ ผมเอาแต่ความจริงมาพูดครับเอาตามประสบการณ์ของตัวเองครับ ครับ ผมก็อายุก็80แล้วครับอยากจะชมองค์จริงเข้ามาชมนะครับ อยู่ที่ตึกแดงครับ จังชั่นตึกแดงครับสวนจตุจักรครับ B2 ครับชั้น B2 ครับ ห้อง141ครับเปิดทุกวันครับ เปิดทุกวันครับ วันธรรมดาก็เปิด ก่อนเที่ยงครับจันทร์ถึงพฤหัสครับพฤหัสถึงวันอาทิตย์ก็เปิดตั้งแต่ 4:30 ครับ ครับเปิดครับ ถึงเย็นครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ อยากชมองค์จริงมาชมนะครับ ครับแล้วผมจะพาท่านไปดูด้านข้างครับ ครับ พระหล่อโบราณนี่ค่อนข้างหนานะครับเห็นไหมครับรอยประกบครับ รอยประกบครับเห็นไหมครับนี่รอยทั้งจะมีตะเข็บประกบนะครับ นี่ครับมีการแต่งเล็กน้อยครับ เพราะเวลาเขาหล่อเสร็จแล้วมันไม่สวยมันเป็นตะบุ่มตะปามนะครับ มันไม่เรียบครับ เขาเลยแต่งตะไบครับท่านต้องสังเกตนะครับมีรอยประกบนะครับนี่เห็นไหมครับผมถ่ายท่านให้ดูรอบๆเลยครับมีรอยประกบครับ รอยประกบครับเขาเรียกเบ้าประกบครับ ครับหล่อดินไทยครับ หล่อแบบโบราณครับมีเบ้าประกบครับ ตัดไม้ต้องให้เหลือตอนนะครับต้องเห็นรอยประกบครับ ไม่ใช่รอยตัดแบบนั่นนะครับตัดนั่นอันนี้เป็นรอยตะไบออกนะครับ แต่งให้สวยงามให้เข้าครับแต่ตัดไม้ต้องเห็นเหลือตอให้เห็นนะครับนี่ครับ นี่ครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับรอยชนวนครับ มีการแต่งนะครับ นี่ครับรอยชนวนครับบริเวณนี้เขาจะกลมกว้างกว่า ขอบ ปกตินะครับดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นตัวนี้ล้นนะครับ ดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ พึงระวังนะครับของก๊อปมีเยอะครับ มีหลายฝีมือเลยครับ ดูสีผิวก็ได้แล้วครับจบที่ตาทีเดียวแล้วครับมองปั๊บรู้เลยครับ ถ้าท่านดูคลิปนี้แล้วท่านจะเข้าใจได้นะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับขอบข้างครับ เบ้าประกบนะครับเป็นเบ้าประกบนะครับ นี่ชนวนเดือยตรงนี้สำคัญนะครับ มันจะเป็นบริเวณกว้างกว่าเครื่องบริเวณครับกว้างกว่าครับพื้นอย่างอื่นครับ มันเป็นรูเทครับพอเทล้นมาเขาก็ตะไบออกครับแต่งออกครับให้มันเรียบครับ ดูครับการแต่งก็ต้องดูด้วยนะครับ โลหะมันต้องกลมกลืนกันทั้งองค์นะครับ ครับ ไม่ใช่ที่หนึ่งเก่าที่หนึ่งใหม่นะครับดูและชมนะครับไม่ใช่มันเลี่ยมๆนะครับ ครับ ดูครับคราบขี้เบ้าเดิมๆครับ นี่ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ผมให้ข้อควรสังเกตที่ชัดที่สุดแล้วครับ ผมถ่ายคลิปนี้เพื่อสู่สาธารณะครับให้ผู้ที่เขาอยากได้ของแท้ครับ เขาจะได้สะสมถูกทางครับ ท่านจงพิจารณาด้วยครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนะครับ ครับมาชมด้านหน้าต่อครับ นี่ครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาครับ พิมพ์หน้าเสือครับ ภาพผมอยู่ครับอยู่ใกล้ๆกล้องให้ท่านชมนะครับ ให้ผู้ที่เขารู้จริงนะครับ พิจารณาครับ พิจารณาว่าผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ครับ อย่าได้เชื่อผมนะครับ ผมพูด เอาความจริงมาพูดครับ ความจริงเป็นสัจธรรมครับ ในจิตใจผมคิดอย่างนั้นนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ แต่ใครจะพูดความจริงหรือไม่นั่นก็สุดแท้แต่ใครครับ ท่านต้องมีสติในการสะสมครับ มีสตังก็ต้องมีสติครับ ปัญญาครับเป็นองค์ประกอบครับ ประกอบครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจากมาครับ เพราะทุกวันนี้ของหลอกลวงมันเยอะนะครับ ของก๊อปนะครับ มันเยอะครับ มันหลายฝีมือหลากฝีมือครับ ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจ และชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ มาสนใจเข้ามาดูได้นะครับ อยู่ที่ตึกแดงจังชั่นครับ จังชั่นตึกแดงครับสวนจตุจักรครับ ชั้น2ครับ B2 ครับ ห้อง414ครับ141ครับขอโทษครับ พูดเร็วไปหน่อยครับ เพราะผมไม่ได้จดสคริปต์พูดนะครับ ผมพูดจากประสบการณ์ที่แท้จริงครับชนวนตรงนี้ต้องสำคัญนะครับ นี่ครับ ต้องดูนะครับ การแต่งก็ต้องกลมกลืนกันนะครับ เพราะเขาทำเสร็จเขาแต่งเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า ผมก๊อปมาทำทีหลังมันแต่งมันก็เห็นข้อสังเกตครับ โลหะมันไม่กลมกลืนครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่คือหลวงพ่อน้อยหน้าเสือครับ วัดธรรมศาลาครับ จังหวัดนครปฐมครับ ครับ เปิดทุกวันครับที่ร้านครับ อยากจะชมองค์จริงเชิญนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับ ไม่เช่าไม่เป็นไรครับ ให้ชม และท่านจะได้พิจารณาได้ว่าสิ่งที่ใครพูดทั้งหมดเนี่ยมันใช่มันจริงมันเท็จ ท่านต้องพิจารณาเองครับ ผมไม่สามารถจะไปคอมเมนต์ใครหรอกครับ และไปว่าใครนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ใครมีอย่างเงี้ยมาลงนะครับ ให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้พิจารณาเองครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจ ครับ นี่ครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ คมไหมครับ ชัดไหมครับ ขี้เบ้านี่ครับสำคัญนะครับ ดูครับ ดูให้เข้าใจนะครับ ขี้เบ้าขี้ไฟนี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ นี่ครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ ถ้าสวยชัดใช่ กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ กด ซับตะไคร้ด้วยนะครับ ครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ ครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ